โทริพานั่งรถไฟ วันนี้เดี๋ยวโทริจะพาทุกคนไปนั่งช้างอยุธยา เลพันเนียด เด็กห้าสิบ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยครับ พาโทไปดูโท ไปดูนั่งช้างกันนะ กับพ่อ
อ่ะขึ้นมา
แม่คะแม่เจอ แม่ครับห้ามถ่ายรูปบนนะแม่ครับแม่ต้องต้องคนที่อยู่ข้างล่างถึงจะถ่ายรูปได้
อ่านปะ อ๋อโอเค
โอเคไหม
โอเค
แม่ครับถ่ายรูปแบบไอ้นี้ไม่ได้
กรุณาลดแมสปิดปากด้วยนะคะ เพื่อถ่ายรูป กรุณาลดแมสปิดปากด้วยนะ ปิดปากด้วยนะคะ เพื่อถ่ายรูป
พ่อหนูนั่งกับพ่อนะ
กรุณาลดแมสปิดปากด้วยนะคะ
รถแมสปิดปาก
กรุณาลด
ใช่ลูก
เพื่อถ่ายรูป กรุณาลดแมสปิดปากด้วยนะ
แล้วผวนเสร็จยัง
ถ่ายรูป กรุณา
นี่แล้วโอ้ย โอ้ยระวังรองเท้าหลุด เพราะถ้ารองเท้าหลุดมาลองทำยังไงอ่ะ
ก็เก็บ
ก็เก็บ
ก็แล้วรองเท้าหลุดตรงนี้เลย
ค่อยลงค่อยกลับมาเก็บ
แล้วถ้ามันหล่นสอง
แต่ให้คุณช้างเก็บให้ก็ได้
แล้วช้างจะดูดรองเท้าไหม
ไม่ดูดไม่กิน
เพราะอะไร
นะ
มันฉลาดเลย
อะไร
ช้างมันฉลาดมาก ไม่เคยเห็นพ่อครับถ้าช้างเพิ่งจะเกิดมา
นะ
ถ้าช้างเพิ่งจะเป็นเด็กอะจะเป็นเท่านี้ เป็นร้อยอะน้ำหนักอะ
แล้วช้างตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ใหญ่ แม่ครับถ้าเพิ่งจะเป็นเด็กอยู่นะ ถ้าได้ยีราฟถ้าแก่แล้วจะเป็นสีอะไร ยีราฟอะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้เรานั่งช้างอยู่
เอ้ยเอ้ยจะตกคลองไหมเนี่ย ช้างจะทำตัวเราตกคลองไหมเนี่ย
ไม่รอ
เพราะอะไรอ่ะ เพราะทุกอย่างเลย อืม
อ๋ออ้อยมาให้ช้าง
ถ้าช้างจะกินอ้อยนี่เหรอตัวเรา เพราะอะไรช้างถึงต้องกินอ้อย
ชอบกิน
เพราะช้างมันกินอ้อยได้เหรอ โทริชอบนั่งช้างนิดนึง เดี๋ยวคราวหน้าโทริจะกลับมานั่งช้างอีก ที่เพนียดช้าง อย่าลืมกดติดตาม ทับตาไคร้ กดกระดิ่ง โทะริพานั่งรถไฟ บายบายเดี๋ยวเจอกันต่อไป อี พี หน้านะคะบายบาย